พบกลุ่มฝนแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา หลายจุดก็จะมีฝนตกลงมาโปรยปลายต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ฤดูอะไรกันแน่นะคะ
อืม ฤดูอะไรกันแน่อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองเขาก็เพิ่งที่จะประกาศว่าเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเราก็คาดว่าหลังจากนี้น่าจะหนาวปรากฏว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิในพื้นที่ต่างๆกลับ ร้อนขึ้นเรียกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองแล้วก็พอมีฝนตกแบบนี้ตกลงแล้วสภาพอากาศในลักษณะตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรมีอะไรเป็นปัจจัยสำคัญและหลังจากนี้เราจะได้สัมผัสกับลมหนาวบ้างหรือเปล่าพาไปพูดคุยนะคะกับท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาในฐานะที่เป็นรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านกรวีสิทธิชีวภาคตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นสอบถามก่อนเลยว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนตกฝนตกบ้างอากาศร้อนบ้างอบอ้าวบ้างเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงช่วงนี้นี่ที่มีลักษณะอากาศแปรปรวนหน่อยอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเราเนี่ยมันอ่อนกำลัง เพราะฉะนั้นหลายๆพื้นที่อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นนะคะ แล้วในช่วงของเสาร์อาทิตย์เนี้ยมันจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่เนี่ยมันแผ่ลงมา ส่วนใหญ่แล้วมันจะเทไปทางด้านตะวันออก แล้วก็ลมทางทะเลจีนใต้อะค่ะ มันก็จะเอาลักษณะของลมตะวันออกแล้วก็ความชื้นเข้ามาปกคลุมแถวทางภาคตะวันออก ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปถึงทางอีสานตอนล่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา แล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามตอนนี้ยังถือว่าเราก็เป็นฤดูหนาวแน่นอนใช่ไหมคะท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของฤดูหนาวนะคะ แต่ในช่วงของฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยลักษณะอากาศมันไม่ใช่ว่าหนาวต่อเนื่องทุกวันไงคะ มันก็จะมีลักษณะของมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเรามันอ่อนกำลังลงไปบ้าง มันก็จะทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้น อากาศมันก็จะอุ่นขึ้น มันก็ต้องรอระลอกใหม่ลงมาปกคลุมบ้านเรา ในระยะแรกๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองได้ด้วย
ค่ะและอย่างนี้อากาศแปรปรวนฝนฟ้าคะนองแบบที่เราต้องเจอกันอยู่ตอนนี้เนี่ยจะถึงแค่วันนี้หรือว่าจะต้องยาวกันไปอีกสักประมาณกี่วันนะคะ
ของบริเวณกรุงเทพมหานครก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่วันนี้นะคะ หลังจากนั้นฝนมันก็จะลดลงแล้ว แล้วก็ลักษณะอากาศโดยทั่วไปมันก็จะท้องฟ้าก็เปิดอะค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะอากาศลมเย็นๆโชยๆมาได้ แต่ทางภาค เหนืออีสานเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคเหนือในช่วงวันสองวันนี้ก็ยังจะมีฝนได้อยู่นะคะจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองด้วยโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคนะคะก็คงมีฝนอยู่ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้นะคะมันก็จะมีลักษณะของ ที่ลมสอบเข้าหากันนะคะถ้าเราเคยได้ยินเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วว่าลมสองกระแสพัดสอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ทางภาคเหนือช่วงนี้มีฝนได้อยู่นะคะก็วันสองวันนี้ค่ะหลังจากนั้นมันก็จะเบาลงแล้วก็อุณหภูมิของทางเหนือทางอีสานก็น่าจะลดลงชัดเจนหน่อยเนื่องจากว่าในช่วงของประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี้ยจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ลงมาปกคลุมทางบ้านเราก็จะทำให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนเนี่ยอุณหภูมิน่าจะลดลงได้
ประมาณสักกี่องศาคะ
ของทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในก็อุณหภูมิก็น่าจะลดลงได้ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสได้โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากว่าจำนวนอากาศเย็นส่วนใหญ่แล้วมันจะเทมาทางด้านตะวันออกก็เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นทางอีสานคงจะลดลงชัดเจนนะคะประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ค่ะ
อื
แล้วก็
ค่ะ
ม
ถ้าเราดูจากแผนที่อากาศเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของมวลอากาศเย็น มวลใหญ่เลยอะถ้าถ้าเราดูจากแถวประเทศจีนก็แนวโน้มมันก็คงจะมาบ้านเราอย่างต่อเนื่องอะค่ะในช่วงของสัปดาห์นี้ต่อเนื่องอาจอาจจะต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนหน้า
แปลว่าคือตั้งแต่สัปดาห์นี้ยาวต่อเนื่องไปเนี่ยเหนืออีสานจะมีโอกาสอุณหภูมิลดหรือว่าอากาศจะเย็นๆได้ตลอดงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะกรุงเทพค่ะ
ของกรุงเทพมหานครเองน่าจะได้รับ ได้รับลมหนาวเย็นได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะปลายสัปดาห์นี้อาจจะต้นเดือนหน้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีโอกาสหนาว มากไหมคะในช่วงปีใหม่ช่วงเดือนธันวาคมช่วงวันหยุดยาวต่างๆเผื่อใครจะวางแผนการเดินทางไปสัมผัสความหนาวเย็นช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยค่ะจะหนาวมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ในอืม
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยอากาศเย็นก็คงและลอกแรงอ่ะมันก็คงจะมาในช่วงของปลายเดือน คือครึ่งหลังของเดือนธันวานะคะปลายเดือนธันวาต่อเนื่องถึงมกราก็น่าจะได้สัมผัสอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ื
ค่ะ
ม
แต่เราเอาใกล้ๆสัปดาห์นี้ก่อนดีกว่าใกล้ๆสัปดาห์นี้แนวโน้มของอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะลดลงได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนหน้าประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะปลายเดือนนี้มันก็น่าจะอุณหภูมิลดลงชัดเจนหน่อยกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็คงจะได้สัมผัสบ้างแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าถามว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีลมเย็นๆอากาศเย็นสบายแล้วก็มาร้อนร้อนมากถ้าลมหนาวระลอกนี้เข้ามาเนี่ยกรุงเทพมหานครจะลมเย็นๆยาวต่อเนื่องหรือว่าเดี๋ยวจะมีเย็นบ้างร้อนบ้างสลับกันไปอะคะ
ช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้นี่มันก็จะเห็นชัดเจนในช่วงของประมาณปลายสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์นี้ก็น่าจะชัดเจน
ค่ะ
ค่ะถ้าเทียบกับทางเหนืออีสานเนี่ยมันก็คงจะไปไม่ถึงทางเหนืออีสานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยก็น่าจะ น่าจะต่ำกว่ายี่สิบได้อะค่ะ
อ
อื
มปืลายสัปดาห์นี้จนไปถึงประมาณสักวันที่หนึ่งที่สองธันวาคมนะคะ
ม
ค่ะ
ค่ะเอ่อท่านท่านรองบอกว่ามวลอากาศเย็นรอบนี้ที่จะมาเนี่ยเป็นมวลใหญ่ด้วยพอเหนืออีสานเย็นมีอากาศ
ค่ะ
หนาวภาคใต้ทีนี้ฝนจะเป็นยังไงคะฝนฟ้าจะเป็นยังไงคะ
ใช่ นะคะทางทางใต้เนี่ยช่วงนี้ฝนก็ตกชุกอยู่นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงนครศรีธรรมราชชุมพรนครประมาณนี้ลงไปจนถึงนราธิวาสเนี่ยช่วงนี้ฝนตกชุกอยู่นะคะก็มีฝนตกหนักได้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแนวโน้มของฝนที่จะตกหนัก หลายพื้นที่อยู่โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาค ประจวบกับในช่วงนี้มันมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่แถวประเทศใกล้ๆมาเลเซียประมาณนี้แนวโน้มของฝนทางใต้ตอนล่างโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยน่าจะมีฝนตกหนักได้ ด้วยด้วยนะ โดยอาจจะตกหนักมากได้ด้วยนะคะในช่วงนี้
อย่างที่จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนที่ตกต่อเนื่องเนี่ยทำให้เกิดเรื่องของน้ำป่าไหลหลากอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วทำให้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วในวันนี้เพราะว่าฝนหยุดไปช่วงระยะเวลาหนึ่งณวันนี้สำหรับประชาชนที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำป่าไหลหลากนิ่งนอนใจได้หรือยังหรือยังควรที่จะอยู่นอกพื้นที่ก่อนยกของไว้ที่สูงก่อนเหมือนเดิมอะคะ
ช่วงวันสองวันนี้มันน่าจะเบาลงนะคะแต่ในช่วงของประมาณวันที่ยี่สิบห้า เอ่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยก็น่าจะมีฝนตกได้ได้อีกระลอกระลอกหนึ่งอะค่ะมันเป็นระลอกใหม่น่าจะเจอได้อยู่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่ท่านท่านรองพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นอกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วพื้นที่ไหนที่จะต้องจับตาดูเป็นพิเศษแล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาไหมคะ
ค่ะช่วงของบ้านเราโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศหนาวเย็นลงมาชัดเจนเนี่ยทางใต้เนี่ยก็น่าจะต้องระวังในเรื่องของฝนโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างก็น่าจะแถว
ค่ะ
พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยก็มีเป็นพื้นที่เสี่ยงที่โอกาสที่จะเจอฝนตกหนักมากได้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าในพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างที่อยู่ในส่วนใต้ของภาคเนี่ยตอนนี้คือต้องเฝ้าระวังทั้งหมดในช่วงนี้อาจจะน่าจะยังมีเวลาในการเตรียมความพร้อมยกสิ่งของต่างๆขึ้นที่สูงจำเป็นถึงจะต้องเตรียมพร้อมขนาดนั้นไหมคะยกสิ่งของต่างๆเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็รอฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ก็ ก็น่าจะคือเจ้าหน้าที่ก็คงจะเตรียมพร้อมที่ว่าจะจะไปช่วยเอ่อเตรียมอะไรนะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งอะนะคะเพราะโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยก็น่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกได้แล้วก็ในตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะ เอ่อมีกำลังแรงขึ้นหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องมียังมันตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนแต่แนวโน้มของฝนเนี่ยของทางภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสสูงที่จะมีตกหนัก ถึงหนักมากได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้ามีประเด็นความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวคงต้องขอรบกวนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะท่านกรวีสิทธิชีวภาคนะคะรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ค่ะ ก็ประมาณสักปลายสัปดาห์นี้ไปจนถึงต้นเดือนธันวาคมนะคะ หลายพื้นที่อุณหภูมิลดอากาศก็จะหนาวเย็นเย็นสบาย กรุงเทพมหานครเอง มีโอกาสที่อุณหภูมิจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศาได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนเมื่อพื้นที่ตอนบนนะคะ มีลมหนาวแผ่เข้ามาทางใต้ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้านะคะ
ใช่โดยเฉพาะช่วงของวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะจะมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ตอนใต้ของภาคเนื่องจากขณะนี้เนี่ยเริ่มมีเรื่องของตัวมรสุมที่ก่อตัวขึ้นมาดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงวันนี้
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะเป็นช่วงของวันที่สถานการณ์คลี่คลาย สองวันนี้ก็แนะนำให้คนในพื้นที่เนี่ยเตรียมตัวเอาไว้เฝ้าระวังแล้วก็พยายามที่จะจัดเก็บสิ่งของเพื่อที่จะเป็นการป้องกันความเสียหายแล้วก็คอยฟังเรื่องของคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส นี้ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ